สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการนิทานชาดก วันนี้นำเสนอทศชาติชาดก เรื่องพระมหาชนกในตอนที่หนึ่งนะคะ ขอเชิญรับชมได้เลยค่ะ
เมื่อครั้งพระศาสดาประทับอยู่ณเชตวันมหาวิหาร ทรงปรารภมหาภิเนกขมมบารมี ทรงนำอดีตวัตถุมาดังนี้ ในกาลล่วงไปแล้วมีพระราชานามว่ามหาชนกราชครองราชสมบัติในเมืองมิถิลานคร ทรงมีราชบุตรสององค์นามว่าอริตถชนกและโปลชนก เมื่อครั้งพระราชาสิ้นพระชนพระอุปราชอริตถะผู้พี่ได้ครองพระนครและตั้งพระโปลชนกผู้น้องในตำแหน่งอุปราช อำมาตย์ผู้หนึ่งได้เข้ายุยงแก่พระราชาอริตถะว่าพระอนุชาจะลอบปลงพระชน เมื่อพระราชาได้สดับคำของอำมาตย์อยู่เนืองๆจึงมีใจคิดว่าพระอนุชาจะปลงพระชนเราจึงให้จองจำพระอนุชาและตั้งผู้คุมไว้ พระโปลชนกผู้อนุชาซึ่งหาความผิดมิได้ก็ทรงตั้งสัตยาธิฐานว่า หากข้าพเจ้าก่อเวรแก่พระเชษฐาเครื่องจองจำจงอย่าหลุดออกหากแม้ข้าพเจ้ามิได้ก่อเวรต่อพระเชษฐาเครื่องจองจำจงหลุดออกให้สิ้นแม้ประตูก็จงเปิดออก ดังนั้นแล้วเครื่องพันธนาการก็หักหลุดเป็นท่อนๆประตูก็เปิดออกในทันใด ลำดับนั้นพระโปลชนกผู้อนุชาก็รีบเสด็จหนีไปยังชายแดนปัจจันตคามเพื่อหนีราชภัย แม้พระอริตถราชาผู้เชษฐาก็มิอาจจับได้ เมื่อพระโปลชนกประทับอยู่ในปัจจันตคามก็ได้ทำปัจจันตคามนั้นให้อยู่ในอำนาจโดยลำดับเป็นผู้มีบริวารมากแล้วทรงคิดว่า เรามิใช่ผู้ก่อเวรต่อพระเชษฐาก่อนก็บัดนี้เราจะก่อเวรละ แล้วจึงให้ประชุมพลเป็นกองทัพรุกเข้าไปจนถึงมิถิลานครของพระเชษฐา ในครั้งนั้นพระราชาอริตถะได้ทรงเรียกพระมเหสีที่กำลังทรงพระครรภ์อยู่แล้วตรัสว่าการมีชัยหรือปราชัยในสงครามใครไม่สามารถจะรู้ได้หากอันตรายมีแก่ตัวเราเธอควรรักษาครรภ์ไว้ให้ดี ตรัสดังนี้แล้วก็เสด็จกรีธาทัพออกจากพระนครในครั้งนั้นพระราชาอริตถะทรงสิ้นพระชนในที่รบ ชาวมิถิลาเมื่อทราบว่าพระราชาของตนสิ้นพระชนม์แล้วก็เกิดโกลาหลไปทั่วพระนครฝ่ายพระมเหสีก็ทรงเอาของสำคัญอันมีทองเป็นต้นบรรจุลงในกระเช้าโดยเร็วปิดด้วยผ้าเก่าๆแล้วบรรจุข้าวสารทรงพระภูษาอันเก่าโทรมวางกระเช้าบนพระเศียรเสด็จออกจากพระราชวังในเวลากลางวัน โดยไม่มีใครจำพระเทวีได้ ชาวเมืองมิถิลาโกลาหลแตกตื่นไปทั่วสารทิศ พระเทวีไม่เคยออกมาจากพระราชวังจึงไม่รู้หนทางก็ไม่อาจจำหนดทิศด้วยเคยได้ยินคนพูดถึงนครกาลจำปากะจึงคิดว่าเมืองนี้คงมีจริงจึงได้สอบถามแก่ชาวบ้าน ครั้งนั้นพระอินทร์ได้ทราบความลำบากแห่งพระเทวีที่กำลังทรงครรภ์พระมหาโพธิสัตว์อยู่จึงเนรมิตเกวียนอันมีเครื่องปกปิดและมีเตียงอยู่ในเกวียนนั้นแล้วจำแลงกายเป็นคนแก่ขับเกวียนไปหยุดอยู่เบื้องหน้าพระเทวี พระเทวีถามว่าผู้ที่จะเดินทางไปกาลจำปากะนครมีอยู่หรือ ชายชรานั้นก็รับคำพระเทวีเสด็จออกมาแล้วกล่าวว่า ข้าแต่พ่อข้าพเจ้ามีครรภ์แก่ไม่อาจขึ้นเกวียนจะขอเดินตามไปภายหลัง ท้าวอินทราธิราชแปลงจึงกล่าวแม่พูดอะไรบุคคลผู้รู้จักขับเกวียนเช่นอาตมะย่อมไม่มีแม่จงอย่ากลัวขึ้นนั่งบนเกวียนเถิด ด้วยอานุภาพของพระโอรสที่เป็นพระมหาสัตว์แผ่นดินก็นูนขึ้นส่งพระเทวีขึ้นเกวียนไป พระเทวีก็บรรทมอยู่บนที่บรรทมทิพย์แล้วก็ยังลงสู่ความหลับเทวราชแปลงก็ย่นระยะทางทั้งหกสิบโยชน์นั้นให้สั้นลงครึ่งหนึ่งเมื่อถึงกำแพงเมืองกาลจำปากะนครแล้วจึงปลุกพระนาง พระนางทรงแปลกพระทัยที่การเดินทางใช้เวลาอันสั้นเมื่อพระอินทร์แปลงส่งพระเทวีแล้วก็เดินหายลับไป